สวัสดีค่ะ สวัสดีจากบ้านสวนยินดีนะคะ มื้อนี้พาเพื่อนๆมาเบิ่งต้นไม้ในเรือนเพาะชำจ้า ช่วงนี้อากาศแห้งแล้งมากนะคะ มันเป็นหน้าแล้งแล้วเนาะ ต้นไม้น่ะแห้งเร็วๆ เราต้องให้น้ำเกือบหมดมื้อนะคะ แล้วก็ฝั่งทางพุ้น เราก็ต้องให้น้ำผัก ทั้งผักสาบ ทั้งผักหวานป่าเนาะ ช่วงนี้ผักหวานป่าได้ขายแล้วจ้ะ ก็เร่งให้น้ำเนาะ มันจะได้ออกยอดมาขายได้ มื้อนี้มาหดน้ำแปลงผักสาบ แล้วก็ได้ถอนหญ้า แล้วก็ได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์หนึ่งจ้ะ ผักหวานป่าข้อยขึ้นในต้นผักสาบแหมจ้ะ จริงๆแล้วปีที่แล้วน่ะ เม็ดผักหวานที่เหลือขายเนาะ เอามาเพาะไว้ มันละบ่ขึ้นแหมค่ะ มันมีบางส่วนขึ้นแล้วมันก็ตายเนาะ ก็เลยคิดว่ามันบ่รอด มันบ่ยังแล้ว ก็เลยเอาเหง้าผักสาบมาแทงลงในต้นผักหวานนี่แหละ ในถุงที่มันเป็นถุงชำผักหวานเก่านี่นะ ปรากฏว่านี่แหม ข้อยเพิ่งสังเกตเบิ่ง เนี่ย ผักหวานป่าเนี่ย ดูดิ งอกออกมาอีกแล้วจ้ะ ใส่ 2 เม็ดเนาะ ก็ได้สองต้น นี่ จากรุ่นปีที่แล้วเด้นี่ บ่แม่นรุ่นฤดูกาลนี่ นี่ อันนี้ต้นหนึ่งแล้วจ้ะ พุ้นน่ะอีกถุงหนึ่ง เนี่ย น้อยๆนี่แหมจ้ะ คิดว่ามันตายแล้ว เห็นว่าอันนี้ผักสาบข่อยเด้นี่ ผักสาบข่อยซ้ายขวานี่ โอ้ย ฝ่อแล้ว ขึ้นเฉยเนี่ย ผักสาบต้นที่สอง โอ้ ผักหวานต้นที่สอง เดี๋ยวมาเบิ่งอีกต้นหนึ่งอยู่ทางนี้นะคะ นี่ก็ผักหวานจ้ะ นี่เห็นบ่ เหง้ามันน่ะ คิดว่าตายแล้ว กลับฟื้นคืนชีพนะคะ นี่ต้นที่สี่จ้ะ โอ้ย ผักหวานก็ทนขนาดเนาะ นั่นจ้ะ ก็เลยเอามาอวดเพื่อนๆ ดีใจแฮง แต่ว่าผักหวานที่เกิดจากเมล็ดเนี่ย เฮาไปปลูกได้ค่ะ เพียงแต่ว่าโอกาสใหญ่มันอาจสิน้อยกว่าที่เฮาเพาะเมล็ดแล้วก็แทงลงดินอยู่ในหลุมเพาะเลยนะ ช่วงนี้ก็ขายเมล็ดผักหวานนะจ้า เมล็ดผักหวานเมล็ดละ 2 บาท จองไว้ได้ สินค้าจะมาประมาณ เฮาสิร่อนเม็ดประมาณพุ้นละ เมษานะคะ จะจัดส่งตามคิวนะ พวกกล้าพันธุ์ผักสาบ หรือว่ากล้าพันธุ์ผักหวานป่าเนี่ย ลูกค้าก็ถามหาดีดีจ้ะ แต่ว่าบ่ใคร่อยากเฮ็ดผักหวานป่าแบบถุงนี่ปานใด เพราะว่าฮากมันสิขดอยู่ก้นถุงเนาะ เวลาเฮาเอาไปปลูกนะ ฮากมันจะเป็นฮากขดที่มันเป็นฮากบ่เหยียดตรงเนาะ โอกาสที่มันจะโตเร็วเนี่ยมันน้อยมากๆนะคะ เฮาต้องดูแลคักคักเลยนะ คันเฮาปลูกจากเมล็ด แล้วก็เฮ็ดตามวิธีที่บ้านสวนยินดีแนะนำนะจ๊ะ โอกาสโต 100% โอกาสได้กินใน 3 ปีแรกได้หรอวะ ฟันธงได้กินใน 3 ปีแรกที่ปลูกจ้ะ แต่ว่าถ้าเราซื้อกล้าจากถุงดำไปเนาะ เราก็ต้องใส่ใจมันแบบเป็น 10 เท่า 100 เท่าของการปลูกจากเมล็ดแบบปกติเลยนะคะ คันผู้ใดสนใจวิธีการปลูกผักหวานป่าก็ลองเข้าไปเบิ่งคลิปเก่าๆ ของบ้านสวนยินดีเด้อจ้า มีอยู่ ไปเบิ่งเพลย์ลิสต์ก็ได้ เพลย์ลิสต์ผักหวานป่านะคะ เฮาสิเฮ็ดเป็นเพลย์ลิสต์ไว้ มีทั้งหมากแป้ม ผักหวานป่า หมากดันแดงนะคะ กดเข้าช่องบ้านสวนยินดี 77 ก็ได้ หรือว่าช่องของพี่บัว ใบบุญบัว chanel นะคะ ก็จะมีวิธีปลูกผักหวานป่าให้นะคะ หรือทักมาขอก็ได้ คันหาวิดีโอบ่เห็นนะคะ จะแนบลิงก์วิดีโอไปให้นะคะ โอเคจ้า มื้อนี้ก็พามาเบิ่งผักสาบ ผักหวานป่า ผักสาบจอมอึด โอ้ บ่แม่นผักสาบ ข้อยก็เว้าผิดเว้าถูกแล้วเนาะพี่น้อง ตื่นเช้าข้าวยังบ่กิน <laughs> ข้อยพามาเบิ่งผักหวานป่าในถุงผักสาบนะคะ จอมอึดจอมทนทั้งสองชนิดเลยจ้า โอเคเด้อ ไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจให้ข้อยแหน่เด้อจ้า กดไลค์ช่องให้นำเด้อ บ๊ายบาย